แม้ช่องว่างระหว่างอายุจะห่างกันถึง 13 ปี หากแต่ความรักของซาดิโอมาเน่และไอชาแทมบ้ากลับน่าประทับใจและเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดโรแมนติกครับสำหรับมาเน่และไอชา ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกเมื่อ 2 ปีก่อน วันนั้นไอชาเพิ่งจะอายุ 16 ส่วนมาเน่ย่างเข้า 29 แน่นอนพวกเขาต่างมีบทบาทหน้าที่ของตัวเอง จะฝ่ายหญิงที่ยังเป็นนักเรียนม.ปลาย ส่วนฝ่ายชายคือนักฟุตบอลอาชีพที่กำลังค้าแข้งในยุโรปด้วยความที่ไอชาเด็กเกินไปและยังเรียนอยู่ ทั้งคู่จึงตกลงกันว่าจะทำทุกอย่างตามธรรมเนียมประเพณี รอจังหวะเวลาเหมาะสม แล้วค่อยเริ่มต้นชีวิตคู่ อยู่กินฉันสามีภรรยากันหลังแต่งงาน โดยที่มาเน่จะคอยดูแล support ค่าใช้จ่ายของไอชาช่วงที่กำลังเรียนอยู่ด้วย ความจริงกฎหมายเซเนกัลอนุญาตให้บุคคลสามารถแต่งงานได้เมื่ออายุครบ 16 ปีครับ แต่ในกรณีครอบครัวมาเน่และไอชา พวกเขาตกลงกันว่าจะให้ฝ่ายหญิง มุ่งมั่นกับการเรียนก่อน แล้วเรื่องแต่งงานค่อยมาว่ากันทีหลัง เขาเห็นความพิเศษบางอย่างในตัวเธอ และครอบครัวของมาเน่ก็ชื่นชมไอชาเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่เคยออกเดทกันเพราะไอชายังเด็กเกินไป มาเน่มาพบผม เราพูดคุยและตกลงกันว่าจะรอวันนั้น และทำทุกอย่างตามขนบธรรมเนียม อามาดูแทมบ้า พ่อของไอชากล่าวถึงว่าที่ลูกเขย ผู้เข้าตามตรอกออกทางประตูและให้เกียรติลูกสาวของเขามาเสมอสำหรับไอชาแทมบ้า นอกจากเธอจะเป็นเด็กสาวมุ่งมั่นตั้งใจเรียน ไม่เคยนอกลู่นอกทางแล้ว อีกเรื่องที่ผู้หญิงคนนี้มัดใจมาเน่ซะอยู่หมัด คือไอชาไม่ใช่คนสาธารณะ เธอไม่เล่นโซเชียลมีเดียทุกช่องทางครับ แม้จะคบหาดูใจกับนักฟุตบอลอันดับหนึ่งของเซเนกัล หากแต่ไม่มีใครร่วงรู้ข้อมูลตัวตนของไอชาแทมบ้า ทุกอย่างถูกเก็บเป็นความลับ เธอยังคงใช้ชีวิตปกติธรรมดาเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ครั้งหนึ่งมาเน่เคยให้สัมภาษณ์พูดถึงหญิงสาวที่เขาจะแต่งงานด้วย ว่าทุกคนมีวิธีเลือกความรักของตัวเองสำหรับผมเธอคนนั้นจะไม่อยู่ในโลกโซเชียล ผมต้องการแต่งงานกับผู้หญิงที่เคารพและศรัทธาในพระเจ้า ถึงตรงนี้จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ความรักของมาเน่และไอชาค่อยๆเบ่งบานอย่างมั่นคง และวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ใช่ครับ 7 มกราคมที่ผ่านมาทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์ที่จัดขึ้นเป็นการส่วนตัวณเมืองหลวงประเทศเซเนกัลและนั่นเป็นครั้งแรกที่โลกโซเชียลได้เห็นหน้าค่าตาไอชาแทมบ้า หวานใจวัย 18 ปีของซาดิโอมาเน่ พระเจ้ามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ไอชา ซาดิโอเป็นคนดีและถ่อมตัวมากๆ เขาเข้าใจชีวิตและผมได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายจากตัวเขา นั่นคือเหตุผลที่ผมยอมรับคำขอแต่งงานของซาดิโอกับไอชา อามาดูผู้เป็นพ่อตากล่าวชมลูกเขยป้ายแดงไม่ขาดสาย ถึงตรงนี้ฝั่งมาเน่เองก็ใช่ย่อยครับ มีภาพหลุดออกมาว่าหลังแต่งงาน เจ้าตัวคลั่งรักขั้นสุด ถึงขั้นนำรูปศรีภรรยาออกมาโชว์ให้เพื่อนร่วมทีมเซเนกัลดู ระหว่างนั่งเครื่องบินเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยที่มุซาเอ็นดิยายเพื่อนสนิทมาเน่ออกมาเปิดเผยว่าไอ้เกลอของเขาตั้งใจจะกลับมาฮันนีมูนใช้เวลาร่วมกับไอชา หลังจบศึกเอฟคอนตามประสาข้าวใหม่ปลามัน อย่างไรก็ตามมาเน่ต้องอดทนรออีกหน่อย เนื่องจากครอบครัวฝ่ายหญิง ต้องการให้ลูกสาวโฟกัสเรื่องเรียนเป็นอันดับแรก และสอบปลายภาคช่วงซัมเมอร์ให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อน ทั้งคู่ยังมีเวลาและโอกาสอีกเยอะสำหรับฮันนีมูน อีกอย่างแม้จะแต่งงานกับชายผู้โด่งดังที่สุดในเซเนกัลแต่ไอชายังเป็นนักเรียน และเธอจำเป็นต้องเรียนให้จบสำหรับมาเน่รอมา 2 ปียังรอได้ รออีกไม่กี่เดือนเจ้าตัวไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ในโลกมุสลิมว่ากันว่ารักที่หอมหวาน คือรักที่เกิดขึ้นหลังแต่งงาน และสิ่งที่ควรมีที่สุดในการใช้ชีวิตคู่คือความอดทน ดูเหมือนว่าความรักของซาดิโอมาเน่และไอชาแทมบ้า มีทั้งสองสิ่งนั้นไม่ขาดตกบกพร่องครับ